Action.
จิ๊กโก๋มานั่งคุยเพลง มาร้องบรรเลงบทเพลง cover กูละงึด กูละงึด
ถ้าวันนี้เธอเดินจากไป ฉันก็พร้อมจะเข้าใจ คงไม่มีเหตุผลอะไร ให้เธอนั้นกลับมา ขอบคุณเธอที่คอยห่วงใย คอยดูแลฉันตลอดมา ถ้าวันนี้คงถึงเวลา ที่เธอได้จากไป ยอมแม้ว่าต้องเสียใจ จะไม่ลังดึงเธอเอาไว้ ฉันมันคนไม่มีความหมาย ขออยากจะขอเป็นสิ่งสุดท้าย อยากให้เธอไม่ลืมว่าเรา เคยรักกัน
สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ ผมกุ๊กตัวกลมอารมณ์ดีครับ
ผมเดอะตัวมี่ครับ
ผมกบจิรพัฒน์ครับ
อยู่กับพวกเราในรายการจิ๊กโก๋
คุยเพลง
กู
กู
ละงึด
ละงึด
อ่า
ไม่งึดทุกเทปเออ
เอองึดงึดทุกเทปเทปที่กูว่างึด
เออ
เออ
มึงทำได้ไงมึงร้องมึง
งึดอีก
cover เพลงใครมากี้เนี่ย
เออ
โอ้โหและแต่ละตัวของมันนะ
เออ
ไอ้วงไมเกรนไอ้วงปวดหัวเนี่ย
โอ้ยมึนตึ๊บ
ไอ้วง
มีแต่รอรอ
ไอ้วงปวดหัวตึ๊บอ่ะเนี่ย
เออ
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 ทำไมกูไม่หล่อแบบมันมัน
เออนักร้องนำมันน่ะนะ
มึงเฒ่าแล้วมึงเฒ่าแล้ว
ไม่
เออ
ไอ้แต่กูชอบมือเบสมัน
ไม่ไม่ต้องขออนุญาตน้องคนเดียวคนหลงปากมัน ของน้องเขาของของน้องเขาเออ
เออ จริงๆกูลืมไอ้เนี่ย
อะไรวะ
กระปุกยา
โอ้กระปุกยา
กระปุกพารา
อ๋อไอ้ที่ที่แบบ
ต้องจะไปฝากมันไง
อ๋อ
อย่ามอง
เออ
อย่ามอง
เออ
ดมอย่ามอง
เออ
ชื่อเพลงชื่อเพลงอะไรกบเนี่ยชื่อเพลงไงถามถามชื่อเพลง
มือเบสมือเบสมือเบส
ชื่อชื่อเพลงสิ่งสุดท้าย
กูจะพามึงสองคนไปอีกที่ที่เราเคยไป
ไปไหน
โตโม่สตูดิโอไปคุยกับพวกวงไม
นี่ ไปเก
เกรน
โนไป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 
ครับตอนนี้ก็อยู่กับศิลปิน คนโคราชวัยรุ่นโคราชกับวง ปวดหัวตับ
ไม่ใช่พี่
อื
มีช็อตมีช็อตไมเกรนครับไมเกรน
ม วงไมเกรน
ครับผม
ครับผม
ทำไมต้องเป็นไมเกรนไมเกรนนี่มันแปลว่าปวดหัวอย่างรุนแรงปวดหัวแบบกระทันหันเฉียบพลัน ทำไมต้องเป็นไมเกรน
มันมีที่มาไหม
ต้อง
มันมีประวัติครับผม
ใช่ครับจริงๆแล้วก็คือว่าเรื่องการตั้งชื่อวงนะครับตอนตอนแรกพี่คนที่ตั้งชื่อวงก็คือ
อืม
คิดประมาณสองวันแล้ว ไม่รู้ว่าจะเอาชื่ออะไรสักทีปวดหัว
พี่พี่พี่คนตั้งชื่อวงนี่คือใคร
พี่นุครับต้องเท้าความไปถึงเมื่ออ่าวงเนี้ยมีอายุเอาจริงๆแล้วรวมๆประมาณสิบสามสิบสี่ปีมาแล้ว
โอ้นานแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เอาแล้วทำไมมาถึงรุ่นรุ่นเรา
ก็คือก็คือเหมือนแบบ
มันสืบสืบทอดกันยังไง
ก็คือเล่นกันมาเรื่อยๆนักดนตรีก็ยังมีชุดเก่าอยู่ที่เคยเล่นตั้งแต่สมัยแรกๆเลยก็ตั้งวง
อืม อืมอืม
ครับก็คือมาเรื่อยๆก็จะมีเปลี่ยนนักดนตรีบ้างสลับนักร้องเปลี่ยนบ้างก็สองคนแรกก็จะเป็นคนก่อตั้งก็จะเป็นพี่นุเลยแล้วก็จะแล้วก็พี่นุก็จะเอาผมมาร้องด้วยอีกครั้งหนึ่งแล้วพอทีนี้
อืมอืม อืม
ผม ไปติดทหารก็เลยต้องออกไปมีคนมาแทน
อืม
มันก็จะสลับไปสลับมา
อ๋อ ชอบผู้ชายในเครื่องแบบ
<laughs> ไม่ใช่ครับจับได้ใบแดงครับ
อ๋ออ๋อจับได้ใบแดงเออ
ครับ ต้องพูดอย่างนั้น
อ่ะต่อต่อต่อ
นั่นแหละครับก็มันก็นักนักดนตรีนักร้องเนี่ยก็สลับเปลี่ยนกันมาเรื่อยจนจนมาถึงปัจจุบันครับ
อืม
ก็รวมๆแล้วเกือบสิบห้าปีครับกับกับวงนี้นะครับ
สิบห้าปีก็คำว่าไมเกรน
ใช่ครับ
ห้าคนเนี่ยใครเป็นคนเก่าคนแก่ที่สุด
ก็จะมีเจมส์
อืมน้องกับกีตาร์
ที่อยู่แล้วก็ผมตั้งแต่แรกเลยก็คือ
อ๋อนี่นี่คือเก่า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 สุดแล้ว
คนนี้อยู่ตลอดเลยไม่เคยไปไหนเลย
อ๋อไม่เคยเปลี่ยนเลย
ครับ
ใช่
อยู่ตั้งแต่กี่ปี
ก็ตั้งแต่แรกเลยครับตั้งแต่เกาะเกาะตกเกาะตั้งเลยครับ
แรกเริ่มเลย
สิบห้าปีเนี่ยนะ
เพราะไปไหนไม่ได้ครับเขาไม่เอาด้วยครับ
โอ้คือวงไหนก็ไม่เอา
ไม่มีใครเอา
โอ้อยู่วงไหนวงนั้นเจ๊งหมด สมควรก็ปวดหัวต่อไป
ครับผม
ครับ
ไปแย่ง
ก็ก็
เอาแนะนำก่อนเรา
ครับ
ฟ้าครับฟ้านักร้อง
นักร้อง
นักร้องนำ
ออฟเบส
ผมเกมกีตาร์ครับผม
เกมกีตาร์
ปอนตีกลองครับ
ปอนตีกลอง
ครับเต้นร้องครับ
ร้อง
ครับ
ร้องทำไม
ร้องร้องตามครับ
อ๋อ
มีร้องนำแล้วก็ร้องตาม
อ๋อ
ครับผม
คือทั้งวงเนี่ยมี ห้าคน
ห้าคนครับ
ครับ
ดนตรีกี่ชิ้น
อ่าถ้าถ้าถ้ายุคแรกเลยมีหกครับจะมี
สาม
อืม
ใช่
กีตาร์อีกคนหนึ่งครับ
อืม
แต่พอดีเขาได้งานประจำไปก็เลยมาเล่นมาเล่นอาชีพไม่ได้
กูว่าวงมึงนี่สมแล้วไมเกรนไอ้เหี้ย
<laughs>
ตอนแรกมีหกชิ้น
ใช่ครับใช่
ปวดหัวมากแม่งทยอยออกทีละชิ้นทีละชิ้นตอนนี้เหลือสาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เออเหลือนักร้องสอง
ครับ
ครับ
เออสมนะไมเกรนปวดหัวตึ๊บ
ครับ
ครับ
มีอะไรตอนนี้มีอะไรมีกลอง
กลองกีตาร์เบส
กีตาร์เบส
แล้วก็ร้องสองคนครับ
ร้องนำสอง ก็รับงานทั่วไป
ครับผม
ครับ
ใช่ครับ
มีเพลงเป็นของตัวเองด้วยแล้ว ตอนนี้มีสังกัดไหม
ตอนนี้ก็อยู่กับโตโมสตูดิโอครับ อยู่กับพี่ต้อม
ของเสี่ยต้อม
ใช่ครับ
อืมนี่ก็เขาทำเพลงดังหลายเพลง
ตอนนี้
ใช่
ใช่ครับ
แล้วมีซิงเกิลกี่ซิงเกิลตอนนี้
ตอนนี้หลักๆที่ ที่ทำออกมาก็จะมีสองเพลงก็คือมีของผมกับของพี่เติ้ลมีคนละเพลง
อืมของเราชื่อเพลงอะไร
สิ่งสุดท้ายครับ
สิ่งสุดท้าย
ใช่ครับ เป็นคู่แข่งกับสิ่งสุดท้ายคือไอ้เจ็บ
อืมเทียบสั้น โอ้โห ไอ้นี่ถ้ามันเป็นสาวก็สาวมั่นนะมันเป็นหนุ่มก็หนุ่มมั่นไง
ครับ
มันเสือกชอบผู้ชายในเครื่องแบบ แล้วเพลงเราเพลงอะไร
ของผมเอ่อไม่คู่ควรครับเพิ่งเพลงเป็นเพลงพี่ต้อมเป็นคนแต่ง
คือเพลงไม่คู่ควรกับเรา
ขึ้นมาเอง <laughs> ชื่อชื่อเพลงครับชื่อเพลง
ใช่ไหม อ๋อชื่อเพลง
ครับผม
ว่าไม่คู่ควร
ใช่ครับ
แล้วจะไปร้องทำไมถ้ามันไม่คู่ควร
มันพี่ต้อมพอดีจริงๆแล้วถ้าถ้าแต่งขึ้นมาพี่ต้อมเป็นคนแต่งขึ้นมาจังหวะที่มือกลองเขาอกหักพอดีช่วงนั้นครับ
อ๋อ อกหักรักคุด
ครับผม
อกหักแต่บอกเมียไม่ได้
เมื่อกี้ก่อนก่อนเข้าก่อนเข้ารายการกูเห็นยังคุยอู้ พี่เอาเลยไหมพี่ไหวไหมพี่โอ้โหเหมือนมันเยอะ
ใช่ครับ
เออ
พอจริงๆแล้วมัน
เอออกหักเฉยเลย
ใช่ครับ
โอ้ยไอ้นายน้อย อ่ะเดี๋ยวเราตัดมาฟังเพลง ไม่คู่ควร
ครับ
นะครับวง
หกหนึ่ง
ไมเกรน
ไมเกรนปวดหัวตึ๊บ
ครับผม ปวดหัวตึ๊บครับ
อืมหลังจากเทปพี่ออกไปเนี่ยจะเหลืออีกกี่คน
แต่พวกเรา เท่าเดิมครับเท่าเดิมเท่าเดิมครับ
เท่าเดิมโอเคครับเดี๋ยว
อาจจะมากขึ้นครับ
อาจจะมากขึ้นเอาเราฟังเพลงไม่คู่ควรครับ
ยัง แหมนี่ก็สายทันนะนี่ยังเดืออยู่เลย
รักของเรามันคงเดินต่อไป ไม่ได้ สิ่งที่รู้ว่าเธอมีใคร อยู่ในใจของเธอ ภาพที่เห็นที่ฉันได้เจอเธอเดินจากฉันไป ไม่มีคำพูดอะไรที่เอ่ยคำลา รักเราคงจบแค่เพียงในวันนั้น ไม่มีเธอและฉัน จะคืนกลับมา แค่ปล่อยเธอไป ไปอยู่กับเขาฉันเข้าใจ ไปดีเถอะนะทั้งหัวใจ ยินดีกับรักที่เธอได้เลือกเขา ฝากให้เขาช่วยดูแลเธอ ดีกว่าอยู่กับฉัน ให้เธอได้รักกัน รู้ตัวว่าฉัน มันไม่คู่ควร
พอแล้ว พอแล้วไม่ร้อง
ถ้าวันนี้เธอเดินจากไป ฉันก็พร้อมที่จะเข้าใจ คงไม่มีเหตุผลอะไร ให้เธอนั้นกลับมา ขอบคุณเธอที่คอยห่วงใย คอยดูแลฉันตลอดมา ในวันนี้คงถึงเวลาที่เธอได้จากไป ยอมแม้ว่าต้องเสียใจ แต่จะไม่รั้งดึงเธอเอาไว้ ฉันมันคนไม่มีความหมายขอ อยากจะขอเป็นสิ่งสุดท้าย อยากให้เธอไม่ลืมว่าเราเคยรักกัน ฉันไม่เคยที่จะรักใคร รักใครได้มากเท่านี้ ช่วงเวลาที่มันแสนดี เธอจะอยู่ในหัวใจ ความเป็นจริงที่เธอต้องการ มันไม่มีฉันในหัวใจ กับชีวิตจะเป็นอย่างไร No คือสิ่งสุดท้ายที่อยากให้รู้ ครับ
ชื่อเพลง
สิ่งสุดท้ายครับ
ไมเกรน
ใช่ครับ
อืมพอเนาะ
ครับ
เพราะอะไรถึงร้อง
อืมก็งั้นไงมันรู้ทันไปหมดเลย <laughs> และก่อนหน้านั้นเป็นเพลง
<laughs> ไม่คู่ควรครับ
ไม่คู่ควร
ครับผม
ไม่คู่ควรที่เราจะร้อง
ครับ คู่ ตอนนี้ได้ลองแล้วครับ
เราได้ร้องแล้ว
ครับผม
<laughs> สองเพลงเพราะๆกับวงไมเกรนทีนี้คนดูเนี่ยได้ฟัง เพลงสองเพลงเนี่ยเขาอยากติดตามพวกเราเนี่ยอย่างทุกคนมันมีเฟซส่วนตัวอยู่แล้วเขาติดตามเราได้จากไหน
ครับผม
ชื่อเฟซนะครับ ชื่อปอนนครินทร์
ปอนนครินทร์เป็นภาษาไทย
ใช่ครับ ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษ
ครับผม
อ่าแล้วมาทางนี้
ววรศักดิ์
วรศักดิ์ชื่อเล่น
วรศักดิ์ฟ้า
วรศักดิ์ฟ้านักร้องนำแล้วมือกีตาร์
ใช่
ครับผมก็ชื่อ Facebook ภาษาอังกฤษเหมือนกันครับ ชื่อจริงเป็นศักดิ์สิทธิ์บัวล้อมใบครับภาษาอังกฤษ
บัวล้อมใบ
ครับ
ไปล้อมมันทำไมอ่ะ
ใบเขาบอกว่าใบไม่ยอมล้อมบัวเลยบัวล้อมใบเลยครับ
อ๋อเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน
ครับที่มา
แล้วติดมาถึงนี่นักร้องนำเหมือนกัน
ครับผมใช่ครับ
เติ้ล
เต้น
ไอเติ้ลคิ้วขาด
อ่า <laughs> คิวแหว่งคิวแหว่งครับ
อืมคิ้วแหว่งเจตนา
ครับผม อ่ะตั้งใจครับตั้งใจครับ
อืมอืมพี่เนี่ย
ผมออฟครับเฟซเอกพงษ์หาธงชัยครับ
เอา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 กาวไปซุกไว้ไหน
ไม่ดมแล้วเดี๋ยวเยียดอยู่ พี่บอกว่าไม่ต้องดมแล้ว
เฮ้ย
ออฟครับ
ออฟ
เฟซเอกพงษ์ครับหาธงชัยภาษาไทยครับ
ยังไม่ได้ถาม เอกพงษ์
รีบรีบ
หาน้องอย่าล้นนี่อย่าล้นเนี่ยไม่กลัวอย่าล้น เอกพงษ์หานธงชัย
หาธงชัยครับ
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทย
ครับ
ทำไมไม่เอาภาษาอังกฤษแบบว่า
เขียนไม่เป็นครับ
เออดีมากก็นี่ก็คือความน่ารักของวงไมเกรนนะครับและ ทีนี้นะครับ นอกจากฟังเพลงเพราะๆของเขาทั้งสองเพลงแล้วอย่าลืมนะฮะแต่ละคนมีเฟซส่วนตัวเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์ นะฮะกด subscribe ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย วงไมเกรนเนี่ยจะมีเพลงดีๆนำเสนออีกมากมายหลายเพลง
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็โอ้โหได้ข่าวว่าไปเล่นต่างจังหวัดหลายที่เลยงานนอกก็เยอะนะฮะแล้วก็งานก็เริ่มมาแล้วนะครับ
ครับผม
ขาดไม่ได้เลยครับ ขอบคุณครับน้ำดื่ม iFace นะน้ำดื่มคุณภาพราคาติดดินมีขายตามแทบทุกถนนเลยนะฮะเพราะว่าถูกราคาติดดินจริงแล้วกาแฟนะที่บ่งบอกความเป็นคุณกาแฟที่ดื่มแล้วฟินกับรสชาติฟินกับชีวิตต้องบอสกาแฟ ระเทิง Advertising รับผลิตสื่อโฆษณาครบวงจรราชาเครื่องเสียงของโคราชต้อง บ้านมนเทียนเครื่องเสียงนะครับผู้สนับสนุนเครื่องเสียงของเรา และแน่นอนครับ ฝากติดตามช่อง natapong beer นะกับรายการจิ๊กโก๋คุยเพลงกูละงึดนะครับ และวันนี้นะฮะ ก็ฝาก น้องๆด้วย วง ไมเกรนครับวันนี้ผม กุ๊กวรภพ นะตัวกลมอารมณ์ดี อยู่ในรายการจิ๊กโก๋คุยเพลงกู ระงึด
จิ๊กโก๋มานั่งคุยเพลง มาร้องบรรเลงบทเพลง cover กูละงึด กู ละงึด